เบิ่งแน่ครับ
ขี้มูกไหล
คือยังเนาะเห็ดก่อแดง
โอ้ย
ป๊าด
เมื่อวานนี้สาวเปียไม่ได้เข้ามาเด้อตรงนี้เนี่ย
เมื่อวานไม่ได้เข้ามา
เมื่อวานนี้ไปวนเห็ดแดงหนาเนาะแต่ว่ามีคนมาเก็บก่อนแล้วเนาะ
พี่น้อง ป๊าด
เห็น เห็นรอยเขี่ยเพิ่นค่ะ
โอ้ยเนาะเอาจะล้นตะกร้าแล้วครับทุกคนโอ้ยหมูนี้ยิ่งคักกว่าเมื่อกี้
อืม
หมูนี้ยิ่งมีแต่จุ่มๆเลยครับดอกตะมุตะมิ
แท้เนาะ
คือมาอยู่อีหยังกันเนาะบาทนี่
ที่ละเต็ม
แต่รุ่นนี้หมดเนาะสาวเปีย
เต็มตะกร้าที่ละนี่พูนๆเลยนะ
ล้นไปแล้วนะดอกจุ่มๆงามๆเลยครับก่อแดงต่อเด้อ
จักคือยังเหลือก็ไม่รู้
เขาปกหลงบ่ดอกน้อยดอกเล็กก็ยังพอเข้าใจเด้อทุกคนนี่มันดอกใหญ่สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่พาน้องเข้าป่าล่าเห็ดเหมือนเดิมครับหมายป่าก็ป่าบ้านหนองเมฆครับจังหวัดนครอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับเมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็หมานคักหมานแน่ครับทุกคนหมานเห็ดดอกเห็ดดินเห็ดก่อแดงเห็ดผึ้งหมานเห็ดรวมๆเลยครับเมื่อวานตอนแรกบ่าวไทยกับสาวเปียว่าอ่าจะมาไต่เห็ดก่อแดงตอนกลางคืนประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วก็ค่อยกลับประมาณตีสามตีสี่แล้วค่อยมาใหม่ช่วงเช้าจนบ่าวไทยไม่ได้นอนครับผมไม่ใช่ไม่ได้นอนครับทุกคนลุกไม่ขึ้นหาเห็ดเมื่อวานเสร็จก็อ่าก็จะถึงบ้านก็ประมาณบ่ายสองกลับไปก็ไปช่วยแม่ใหญ่ปลูกมันปลูกมันแล้วก็ไปช่วยแม่ใหญ่อีกไปย้ายขี้ไก่โอ้ยกว่าจะได้นอนได้หลับได้นอนเมื่อยครับทุกคนลุกไม่ไหวตอนแรกอ่าบ่าวไทยกับสาวเปียก็ชวนกันบ่าวไทยชวนสาวเปียสาวเปียว่าไม่ไหวละขอนอนเถอะค่อยไปเร็วเอาสุดท้ายได้มาสายคือเก่าครับทุกคนมาถึงป่าจนว่าแปดโมงกว่าไปครับทุกคนเดี๋ยวไปรอลุ้นว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดหรือเปล่าบ่าวไทยกับสาวเปียก็จะตามล่าเป็นเห็ดดอกเห็ดดินครับทุกคนเพราะเห็ดผึ้งก็คงบ่ปานไหนครับจะไปตามล่าเป็นพวกเห็ดก่อแดงเห็ดอ้งนกเห็ดขาวดินแบบนี้ครับเพราะว่าวันก่อนอ่าสาวเปียเห็นเห็ดอ้งนกไว้หลายอยู่ไปครับดอกแรกแหกหมานครับ
โอ้ยเห็ดแดงหนา งามขนาด
เมื่อกี้สาวเปียบอกบ่าวไทยปิดกล้องไปก่อน
ฝนตกเนาะเมื่อวาน ชุ่มเลยค่ะป่า
เบิ่งแน่ครับพี่น้องเห็ดขาวดินมีแต่ดอกงามๆป๊าดดูพี่ลากมาพี่แก่ทิ้งบักหลายเนาะสาวเปีย
เมื่อวานไม่ได้มาทางนี้เนาะ สาวเปียก็จะเลือกเอา
พี่
ผุนยาวไปหมด
พูนพูนยาวไปพูน
เป็นขาวๆอยู่เต็มโพน
โอ้ยเนาะหมูคือใหญ่ครับน้องเห็ดขาวดิน
สาวเปียก็จะเลือกเอาแต่ดอกงาม
สิเป็นยังครับทุกคนเลือกเอาจะดอกงามเอาเพราะว่าเมื่อวานฝนตกเนาะ
ค่ะก็ก็ถือว่าดินชุ่มเนาะ
เอาง่ายๆทุกคนถ้าเกิดฝนไม่ตกเนี่ยเอาได้หมด
แต่เห็ด
เบิ่งที่นะครับขนาดฝนตกก็ยังมีแต่ดอกงาม
เห็ดสวยอยู่เด้อนี่
บาทากาสาเพื่อก็จะเลือกเอาแต่ดอกงามครับ ดอกเปื่อยดอกเท่าก็ ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อต่อไป พี่เฮ้ยยาวไปเลยเด้อทุกคน สาวเปียได้เต็มมือก่อนถึงตะกร้าแน่นะ
มาตะกร้าก่อนค่อย
ไปฝั่งนี้ก่อน ถ้าไปฝั่งนู้นก่อนสาวเปียมือเต็มแน่ อันนั้นเปื่อยแล้วทุกคนเลือกเอา
เป็นขาวๆอยู่สิ
เต็มไปหมดทุกคนเมื่อวานบาทากาสาเปียไม่ได้มาฝั่งนี้
ไปวนหาเห็ดหลังเขียวเนาะเมื่อวาน หาเห็ดแดงนะ
เบิ่งนี่แหละครับดอกแก่ดอกเปื่อยเต็มไปหมด หลายขนาด
พี่
โอ้ยุงก็หลายหลายครับทุกคนฝนตก เอาเดี๋ยวพอก่อนทุกคน <coughs> แดงหนาครับ เมื่อกี้บ่าวไทยกับสาวเปียไป ล้อเก็บเห็ดขาวดินกันมา ไปเลือกเก็บกันมาเลือกเก็บแต่ดอกเอาได้เปื่อยหมดครับทุกคนเมื่อวานฝนตก เห็ดแดงหนาครับ
ป้าดบานใหญ่กันหน่อย สาวเปียกระบอกไทยเราเก็บเห็ดขาวเนาะเมื่อกี้ได้จนว่าครึ่งตะกร้าแล้วเด้อ
จะเต็มตะกร้าเด้อทุกคนเห็ดขาวดินล้อเก็บไม่ได้ถ่าย
สาวเปียว่าน่าจะเอาตะกร้าแปดสิบมาสักสองใบ
โอ้ยวันนี้จะได้เดินหนีเห็ดพี่น้อง
เห็ดขาวหลายขนาด
เบิ่งแน่ครับพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวสาวเปียขอเอาออกหน่อย
สาวเปียไม่ได้ถ่ายเลยเด้อนี่
เดินเก็บเลยค่ะเมื่อกี้
โอ้ยเห็ดขาวดินมีจะดอกงามเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากทานก็รีบบอกเด้อครับ ปาดพี่น้อง เบิ่งแน่ครับ
ขี้มูกไหล
คืออย่างเนาะเห็ดก่อแดง
โอ้ย
ปาด
เมื่อวานนี้สาวเปียไม่ได้เข้ามาเด้อตรงนี้นี่
เมื่อวานไม่ได้เข้ามา
เมื่อวานนี้ไปวนเห็ดแดงหนาเนาะไปวนเห็ด
เบิ่งแน่
ไปวนเห็ดก่อโฮมที่เจ้าของไม่ ได้เก็บน้อยเท่าไม่ได้เก็บเยอะค่ะไปวนแถวนู้น
เห็ดขาวก็แก่ทิ้งหมดขนาดว่าแก่ทิ้งบ่าวไทยกระสาเปียเลือกเก็บมาก็จนจะเต็มตะกร้าแล้วเด้อ
โอ้ย มีแต่งามไหมเด้อ
เฮ้ยดูเห็ดก่อจะได้ดอกครับทุกคน สะออนขนาด เฮ้ยบ่าวไทยกลับหลังมาเด้อเดี๋ยวเหยียบเห็ด
เป็นแดงๆเป็น
เฮ้ยเบิ่งแน่ครับ
ขาวๆอยู่แบบนี้ เห็ดขาวก็เป็นขาวๆเห็ดก่อก็เป็นแดง
วันนี้จะได้เดินหนีเห็ดแล้วเนาะบาทนี้พี่น้อง
ๆย่านว่าได้ใส่ถุงยี่ล้อวันนี้ โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
วันนี้เอาตะกร้ามาสองใบก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเด้อทุกคน ดูที่ละ
ใบแปดสิบสองใบเอาเอาดอกนี้ก่อน
เอามานี่
ใบแปดสิบสองใบก็จะจะพอหรือเปล่าเด้อเห็ด
อืมสอนขนาดเด้อพี่น้อง
เฮ้ย
จะขาวขาวจะแดงแดงเด้อบัดนี้วันนี้ อืมงามแห้งครับ ก่อแดงก็มีแต่จุ่มๆเลยเนาะ
ค่ะโอ้ย
เบิ่งที่ละครับนี่ เอ้ย
ขาวแดงๆอยู่
มายังไม่พอครึ่งชั่วโมงอยู่ทุกคน
เตรียมตะกร้าแล้ว
เอาเมื่อกี้สาวเปียคือไม่พอดอกนี้
ไม่พอที่ล่ะสาวเปียยังไม่เดินมาไม่ถึงค่ะ
อยู่ข้างหลังเองเด้อทุกคน เดี๋ยวปะปีดเดียว มีแต่ดอกตะมุตะมิ
อืม
เห็ดอ้งนกเด้อทีนี้ ดอกจุ่มๆงามๆเลยครับ อืมตรงนี้ดอกแฝด เป็นหมู่เป็นเงาเลยเด้อ ทีนี้เป็นจุ่มเลย เห็ดอ้งนกนี่แกงหวานแกงแซ่บครับทุกคน สาวเปียจะเฮ็ดได้อย่างนอพี่น้อง
เปิดไปเอา
เบิ่งแน่ครับนุ่น
เก็บเลยบ่
เออแมวแมวมาดูทีเด็ดมาดูทีเด็ด มาดูทีเด็ดพี่น้อง ป๊าด
แล้วแม่แล้วแค่นี้ก็มีบ่
เบิ่งแน่
โอ้มีอีหลีเด้อพี่
โอ้ยเอ้ามีไปเรื่อยๆเลยบ่
นี่พี่เด็กพี่
พี่โอ้ย
พี่
วันนั้นก่อนสาวเปียกระบ่าวไทยมาเห็นดอกเล็กเขาไว้เยอะ ก็เลยวันนี้ก็เลยลองเข้ามายามดูพี่น้อง
แต่ว่ามีคนมาเก็บก่อนแล้วเนาะ
ป๊าด
เห็น เห็นรอยเขี่ยเพิ่นค่ะ
เห็ดอ้งนกนี่แกงหวานแกงแซ่บขนาดเด้อครับ เบิ่งแน่ครับเบิ่งแน่
เป็นแถวเลย
แต่สะออนขนาด
ก็เหมือนกันนะเนาะกับเห็ดหน้าหวานแต่ว่าเขาจะแข็งกว่าค่ะ
เหมือนเห็ดก่อแดงครับ
ใช่ แกงแซ่บค่ะ
โอ้ยสาวเปียไม่ทนเต็มมือล้นมือดอกพี่น้อง
เต็มมือ มาเด้อตามสาวเปียมา
เบิ่งแน่ครับ นี่พี่ดูแต่ละดอก แต่ละดอกเพื่อน
เฮ้ย เป็นตาแกงแซ่บเป็นตาหวานแท้นะ
โอ้ยเนาะ
ดีละ
ล้นล้นมือไปเลยเอาพี่น้อง โอ้ยเนาะ หมันคักหมันแน่เด้วันนี้
เมื่อวานนี้นะ สาวเปียว่าวันนี้ตะกร้าแปดสิบสองใบก็
บ่
ล้น
บ่าวไทยบอกแล้ววันนี้จะมาแก้แค้นครับทุกคน วันนี้เอาจริง
หมดแล้ว
และตรงตะกร้าสาวเปียเต็มเลยเด้อเดี๋ยวพาไปดู พี่ตามสาวเปียไปทุกคน
โอ้ย
อย่างนั้นล่ะเจออีกแล้วบอก
เห็ดโดน
โอ้ยเนาะ คือมาคักมาแหน่แท้ปาด ปาด
จับเยอะๆได้
ปาดไม่ไหวพี่น้อง โอ้ยเนาะ เอาจะล้นตะกร้าแล้วครับทุกคน มาครับทุกคน เก็บกันเลย โอ้ยหมูนี้ยิ่งคักกว่าเมื่อกี้
อืม
หมูนี้ยิ่งมีแต่จุมๆเลยครับดอกตะมุตะมิน่ารักอยู่ อืมวันนี้บ่าวอะไรกับสาวเปียกคือหมันคักหมันแน่เนาะ จะเต็มตะกร้าเด้อทุกคน
ยังไม่ได้หาทั่วอยู่เนาะ
คือมาพอจะเป็นเงาแท้เนาะ คือมาอยู่อีหยังกันเนาะบาดนี้
ที่ละขึ้นไม่ได้ทีละดอกนี่
อืมยังไม่ได้ไปไหนเลยเด้อทุกคนเห็ดหมู่เดียวเด้อครับ ไม่ได้ว่าเด้อเป็นร้อยร้อยดอก
ดอกเล็กดอกน้อยนี่ โอ้ย
หมู่งามขนาดเด้อครับทุกคน เบิ่งที่ละครับ ออนซอนไม่ไหว ได้แต่รุ่นนี้หมดเนาะสาวเปีย
เออเต็มตะกร้าที่ละนี่ พูนๆเลยนะ
ล้นไปแล้วหน้าป่านนี้ ก่อแดงต่อเด้อ วันนี้จากสถานการณ์แล้วว่าบ่าวไทยกับสาวเปียคงได้ใส่ถุงแน่ๆ คือหมานคักหมานแน่วันนี้ โอ้ยขาสาวเปีย
เป็นดอกแนวใดเนี่ย
ผึ้งขาลายเด้อดอกแรกของวันบ่นี่
ดอกแรกของวัน
เราเก็บแต่เห็ดดอกเห็ดดินเนาะ
ค่ะ
กับเห็ดก่อแดง ผึ้งน้ำอ้อยครับ ป๊าดดูขาเพื่อน
ขาสั้น โอ้ย
ขาสั้นแต่ขาตันเด้
โอ้ยดอกน่ารักขนาดเลย
อ ยังมีอีกบ่สาวเปีย
มีแล้วนะ
ป๊าดเขายังจงไว้ให้อยู่เนาะ
ปานนั้นเขี่ยจนว่าหมุนหมดแล้วเด้อ
เต็มแล้วเด้อทุกคนตะกร้าหนึ่งนี่
เริ่มตะกร้าสองแล้วเด้อ
เริ่มตะกร้าสองแล้วเด้อ มาลุ้นเบิ้งว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะได้หมานจนใส่ถุงบ่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากทานเห็ดผึ้งรวมเห็ดรวมเห็ดก่อแดงเห็ดบดขอน แอดไลน์โทรมาสอบถามหรือสะดวกทักมาทาง
อืม
fan page เฟซบุ๊กได้เด้อพี่น้อง สองโลขึ้นไปส่งฟรีครับ เอายังมีอีกบ่
แม่นหมูน้อยๆเด้อบ่าวไทย
โอ้เป็นหมูใหญ่เติบเด้อครับ
หลายดอกเติบ
อีหยังเนาะบาดนี้สาวเปีย
จักคือยังเหลือก็ไม่รู้
เขาปกหลงบ่ ดอกน้อยดอกเล็กก็ยังพอเข้าใจเด้อทุกคนนี่มันดอกใหญ่เด้อ มันไม่ไม่ควรสิเหลือเด้อ
อืม
งามแม่งเนาะ
ค่ะ
มาวานกระจูมมึงเนาะสาวเปีย
ค่ะ
งูขาว เฮ้ยงามขนาดเด้อครับ
ดอกไข่ห่านเลย
ออนซอนเด้อครับ
นี่จ้ะละ
เหลือสองดอกบ่วันนี้เนาะตรงนี้
ค่ะ
วันก่อนได้เก็บเท่าไหร่นะ
อุ้ย
เป็นสิบอยู่เนาะ
สิบจุดเด้
ทำไมกล้องไม่ชัดแล้วนี่ โอ้เป็นอย่างนี้ อ่ะ เมื่อกี้ บ่าวไทยรู้แล้วทำไมกล้องไม่ชัด เปียกน้ำเนาะ
ค่ะ
ผึ้งขาลายครับ ดูดีๆเด้อทุกคนเห็ดละโงกเพื่อนเห็ดละโงกเริ่มออกหลายเนาะนี่แม่นอยู่บ่สาวเปีย
แม่นเพื่อนเห็ดละโงก
ดูสิแล้วครับ ดูดีๆเด้อครับ
ถุงเท้าเขาจะไม่เหมือนเห็ดละโงกหรอกนะ ถุงเท้าเขาจะเป็นอย่างนี้ ขาจะเป็นแข็งๆค่ะ
เห็ดในคลิปที่บ่าวไทยกับสาวเปียเก็บเด้อพี่น้องการันตีเลยเด้อว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องแกงสุกเนาะ
ค่ะ
แกงสุก แกงให้สุกล้างให้สะอาดยังไงก็ไม่มีเป็นอีหยังครับทุกคนเพราะว่าเรากินประจำเนาะสาวเปีย
กินทุกปีค่ะกินตลอด
ที่มีปัญหาก็อาจจะเป็นแบบเก็บเห็ดที่ไม่เคยกินเนาะแล้วก็อ่าแกงไม่สุกเนาะ
ค่ะ ค่ะแกงไม่สุกก็มีส่วนเด้อแต่ว่า ส่วนมากเห็ดผึ้งเนี่ยถ้าแกงถ้าแกงไม่สุกหรือว่าแกงสุกก็ไม่น่าเบื่อเนาะแต่ถ้าเป็นเห็ดดินนี่แกงไม่สุกนี่เบื่อแน่นอนค่ะ
ใช่ครับผมคือผมแนะนำว่าก่อนทานก็แกงให้สุกเนาะ
ค่ะ
ยังไงก็ได้ทานได้ครับไปครับ ผึ้งขาลายครับ ขาใหญ่อยู่พอสาวเปีย
อืมค่ะสมบูรณ์ดีเลย
เอาวันนี้ได้สองจูมพอสาวเปีย
สองแล้วเด้อ จูมไอ้ที่ละจูมเนาะ
เริ่มเห็นบ่อยเนาะ
ค่ะเมื่อวานสาวเปียก็ได้ดอกหนึ่งเด้อจูมหนึ่ง
ออนซอนเห็ดก่อแดงนะพี่น้องครับ วันนี้นี่มีแต่ดอกพอดีงามเนาะ
ค่ะ
แต่ได้แต่ดอกสวยๆนะครับไม่ได้ได้แค่ไม่ได้ดอกแก่หรือเปล่าสาวเปีย
ได้ดอกบานดอกเดียวเนาะ
ดอกบานดอกเดียวที่เหลือจูมมด
บานก็บานแข็งเด้อ
บานก็ไม่ได้บานแก่เนาะ
ค่ะ
เห็ดหน้าหวานเด้อครับ
อืมงามขนาดเลยเนาะหมู่นี้บ่าวไทย
แก่หมด ถ้าไม่แก่ไม่ขึ้นลานี่บ่ ตะกร้าน้อยไม่พอใส่หน้าทุกคนหมู่เดียวนี่ โอ้ยเบิ่งแน่ครับมีแต่ดอกงาม แก่ทิ้งหลักร้ายหนึ่งครับเสียดาย เห็ดหน้าหวานนี่แกงแซ่บเนาะ
ค่ะ
เบิ่งที่นะครับนี่มีแต่ดอกงามเลย เลือกเอาดอกบานแข็งเอาเนาะ
ค่ะ
เสียดายครับทุกคนถ้าไม่แก่ทิ้งนะคือสิหมานคักหมานแหน่นู่นๆข้างในแม่นอยู่ปะ โอ้ยหมดก็หลายหลาย พี่ แดดส่องครับตรงนี้ เดี๋ยวจะรอออกไปหาเห็ดอ้งนกเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีไม่มียังไงก็จะหาอะไรกลับบ้านแล้วครับ ไปช่วยแม่ใหญ่ทำมันอีกเนาะ
ค่ะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับมาดูยอดได้ยอดหมานของบ่าวไทยกับสาวเปียวันนี้ครับ สรุปหมานเติบครับทุกคน เฮ้ยอลังการขนาด ไม่ต้องเรียงครับทุกคนเห็ดวันนี้ หมานคักหมานแหน่หมานจริงไม่จกตา เห็ดอ้งนกหมูละเป็นร้อยเห็ดก่อนี่โอ้ยไม่ต้องว่าวครับผมเห็ดขาวดินเห็ดหลังเขียวเห็ดหน้าหวานเห็ดแดงหนาเห็ดก่อแดงเห็ดอ้งนกโอ้ยตาสะออนขนาด แต่การนี้ก็ได้ครึ่งเด้อพี่น้อง เห็ดยอดได้ยอดหมานวันนี้ที่บ่าวไทยกับสาวเปียได้ก็เป็นเห็ดก่อแดงเห็ดแดงหนาเห็ดแดงน้ำหมากเห็ดขาวดินเห็ดหน้าหวานเห็ดก่อแดง เห็ดอ้งนก ที่หมานคักๆหมานแน่ๆเลยก็จะเป็นเห็ดอาแดงหนานะครับทุกคนเห็ดก่อแดงเห็ดแดงหนาเห็ดอ้งนกเบิ่งแน่ครับพี่น้อง จะเหม็นมางามคักงามแน่ ตอนเห็ดเจ้าของเด้ครับขนาดว่ามาจนเก้าโมงกว่าเด้อทุกคน ตอนแรกบ่าวไทยกับสาวเปียว่าจะมาไต่ด้วยครับทุกคนจะมาช่วงห้าทุ่มหกทุ่ม แล้วก็กลับไปแล้วค่อยมาใหม่เพราะว่า อ่าวันนี้ก็ต้องกลับไปช่วยแม่ใหญ่ทำทำมันต่อครับ เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็กลับจากป่าปุ๊บ ก็ไปช่วยแม่ใหญ่อ่าแม่ใหญ่ทำมันทำมันเสร็จปุ๊บก็แทนที่จะได้ไปล้างเห็ดได้ไปจัดคลิปเจ้าของก็ไปรับจ้างอีกไปรับจ้างย้ายขี้ไก่ ก็ พอได้พอได้ใช้ครับทุกคนหาอยู่หากินกันไป ก็ ยากไผ่ยากมันครับทุกคน วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็อ่าจะรีบกลับ ไม่นั้นตะกร้านี้ก็คงเต็มนะทุกคนตอนแรกบ่าวไทยกับสาวเปียว่าจะเข้าไปเล็มเห็ดแดงหนาเห็ดหน้าหวานเห็ดขาวดินอีก ก็อ่าตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วครับกลัวจะกลับไปไม่ทันแม่ใหญ่ไม่รู้ว่าเขายกล่องให้หรือยัง ก็ เลยจะรีบกลับบ้านครับไม่นั้นก็จะเต็มตะกร้านี้จนได้ใส่ถุงนู่นตีทุกคน ผึ้งขาลายก็มีแต่ดอกไข่ใหญ่งามเด้อ ก็ยอดได้ยอดหมายวันนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากทานเห็ดรวมเห็ดก่อแดงเห็ดผึ้งรวมเห็ดบดขอนก็สามารถ add ไลน์หรือโทรมาสอบถามหรือสะดวกทักมาทาง fan page Facebook ของบ่าวไทยกับสาวเปียได้นะครับทุกคน อ่าหนึ่งโลก็จะมีค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะครับค่าส่งอ่าก็คือค่าส่งกับค่ากล่องโฟมแต่ถ้าสองโลขึ้นไปบ่าวไทยกับสาวเปียก็จะจัดส่งให้พ่อแม่พี่น้องแบบฟรีๆแล้วครับทุกคน ก็เห็ดก็มีพร้อมส่งนะครับ เห็ดรวมก็มีแต่ดอกงามๆนะครับเห็ดรวมก็จะเป็นเห็ดแดงเห็ดก่อแดงเห็ดอ้งนกเห็ดอ่ารวมๆเห็ดหลังเขียวเห็ดขาวอะไรแบบนี้ครับเห็ดในวันนั้นๆที่บ่าวไทยกับสาวเปียได้เก็บมาเห็ดผึ้งเห็ดอะไรบางทีก็มีคือกัน แต่ถ้าวันไหนได้เห็ดผึ้งรวมหลายๆก็บ่าวไทยกับสาวเปียก็จะทำเป็นเห็ดผึ้งรวมครับแต่ถ้าได้พอกระเทินก็จะไปรวมกับเห็ดขาวเห็ดอะไรเลยเป็นเห็ดรวมเห็ดก่อแดงก็ด้วยก็ด้วยเหมือนกันครับทุกคนวันนี้เห็ดอ่าละโงกขาวบ่าวไทยกับสาวเปียก็ได้สองจูมนะครับมีแต่จูมใหญ่ๆสวยๆเลย เอาละครับทุกคนคลิปผมนี้ก็เป็นคลิปของวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ดบ่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ เดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับพิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียมาหมานเห็ดวันนี้ก็พิกัดป่าบ้านหนองเม็กนะครับตำบลได้ขาอำเภอบุญญาลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นแรงใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ